สวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมคนหากิน Video ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมพามา นี่นะครับ พามาดัก กุ้งแล้วนะครับ เป็นหมายหลังบ้านผมเองครับ ก็จะเป็นพอเงี้ยครับ เพราะว่าผมเห็นปลานะครับ อ่าวันนี้เราหมายหัวไว้คือเป็นปลานะครับ จะดักตรงนี้แล้วก็ตรงโน้นอีกครับ แล้วก็ตรงนั้นอะแถวๆนั้นนะครับ มันมีปลานะครับ ผมมาเลาะดูหลังบ้านผมเห็นแอ่งๆแล้วมันมีปลานะครับ ผมก็เลยว่าจะมาดักให้ดูนะครับ เหยื่อวันนี้เป็นเหยื่อเด็ดเหมือนเดิมครับ เหยื่อใกล้ๆบ้าน ไอ้ตรงนี้ไม่ใช่บ้านผมนะครับ ตรงนู้นนะบ้านผม นี่ครับเหยื่อที่ดักวันนี้นะครับ เป็นผ้ามุ้งนะครับอันนี้ไม่ใช่เหยื่อนะครับ เหยื่อก็เราก็เป็น ไอเหยื่อเด็ดนะครับ เป็นเหยื่อลำผสมกับ หัวอาหารปลาดุกครับ โดยใส่น้ำหน่อยนึงครับ ปั้นให้มันเหนียวนะครับเนาะ เดี๋ยวจะเป็นเหยื่อยังไงเดี๋ยวผมจะกางมาให้ดูครับ เดี๋ยวครับผมก็ได้กางแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับ ซึ่งเหยื่อนะครับ ผมอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะเอาโทรศัพท์เข้าไปถ่ายข้างในนะครับ ครับก็นี่แหละครับเหยื่อผมอะ ปั้นใส่ผ้ามุ้งนะครับผ้ามุ้ง มันเป็นอย่างเงี้ยปั้นใส่ผ้ามุ้งกลมๆแล้วก็เชือกมัดเนี่ยครับ บนหัวมันเนี่ย นี่นะครับ เป็นเหยื่อ เนี่ยเป็นหัวอาหารกุ้งแล้วก็ลำนะครับ สองอย่างนี้ผสมกันให้มันเหนียวครับ มันจะหอมครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มดักกันเลยครับ มาครับ เดี๋ยวเราจะมาเอา ที่ดักกุ้งอันนี้ของเรานะครับ ลงน้ำกันเลย ครับ อยู่ข้างหน้าไปครับ นี่ครับหมายของเรา ผมเห็นปลาอะไรมันอยู่ครับ ผมก็เลยจะเอา ไอ้ตัวนี้มาลงดีกว่าครับ เดี๋ยวแหวกตรงนี้ก่อนครับ นี่นะครับ ผมก็จะดัก ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอา อันนี้ลงนะครับ จะเอาลงเลยนะครับ ผมเห็นปลามันอยู่นะครับ ผมก็เลย จะมาดักสักหน่อยครับ น้ำก็ไม่ลึกครับนี่ ประมาณนี้ครับ เชือกก็ยาวมานี่ครับเดี๋ยวผมขอมัดก่อนครับเสร็จแล้วครับเนาะหลังแรก นะครับเดี๋ยวผมจะ ไปดักต่อนะครับ ซึ่งคลองอีกตรงนี้อยู่ตรงนี้นะครับมันจะเป็นน้ำแบบแอ่งๆนะครับเป็น บ่อน้อยๆครับปลามันน่าติดครับปลากุ้งปูอะไรพวกนี้ครับ หอยไม่รู้มีหรือเปล่านะครับ ผมยังดักไม่เคยติดสักทีเลย นะครับ นี่ครับ แอ่งนี้นะครับ กดโฟกัสก่อนครับ ไปครับ ครับ ตรงนี้นะครับหนึ่งหลังเดี๋ยวจะเอาลงตรงนี้เลยนะครับ มาครับ มาดูหลังสองของเรากัน นี่แหละครับ เนาะ นี่ ชึบ ก็ขาดมั่งไม่ขาดมั่งนะครับแต่อัดขาด มันมีอยู่สองอันนะครับที่ว่าขาด เอ๊ะมันมีอยู่อันนึงครับที่ผมเห็นนะผมไม่ได้เอามา มันขาดแบบว่าโอ้โห คือแบบว่ายังไงอะ ตรงนี้ขาดเป็นรูบเรื่องอย่างนี้เลยครับแล้วก็ฝั่งนี้ครับ ขาดสองรูเลยครับโอ้โห เสียดายครับ พวกปูพวกอะไรมันไม่หนีบครับ เดี๋ยวหลังนี้ลงกันเลยครับ นี่ครับ ลงไปแล้วครับ น่าติดนะครับตรงนี้ ผมว่ามันน่าติดปลามากกว่าครับ ไปครับไปดักหลังสามกันเลยนะครับ นี่นะครับเราเหลืออยู่ สามหลังครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะดักตัวต่อมาตรงนี้ครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะดักตรงนี้กันนะครับ ครับอย่าเอาไปครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ มาครับเดี๋ยวเราจะมาเอาหลังนี้ลงกันเลย เสียงเท้าบูทมันครับมันลกจัด ครับ ผมวางไว้ตรงนี้แหละ ครับ นี่นะครับหลังนี้ดักตรงนี้แหละเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมมัดก่อนครับตรงนี้นะครับ นะครับเดินกลับไปหลัง นู้นเลยครับ อีกสองหลัง เดี๋ยวจะเดินอ้อมข้างบนครับตรงไปดักตรงนี้ แล้วก็ไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับเปิดขึ้นไปอีกหน่อยนึงมันก็จะเป็นอีกเป็นแอ่งเหมือนกันครับ สองฝั่งแบบนี้แหละ ไปครับ ตรงนี้แหละครับ ตรงที่เราเคย มาดักไซตรงนี้เลยนะครับ ที่เราเคยมาดักไซนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวว่าตอนนี้รกแล้วครับ ดักไม่ได้ น้ำก็ไม่ไหลนะครับ ไม่ค่อยจะไหล น้ำไม่ค่อยจะไหลหรอกครับ ไปครับ นี่ครับ ไปดูต่อไปครับ ครับ เรามาถึงหลังที่ นี่ครับ หลังที่เท่าไหร่อ่ะนู้นหนึ่ง สองสามสี่ครับ เรามาถึงหลังที่สี่ครับ วันนี้เราเอามาห้าหลังนะครับ นี่ นะครับก็ที่ดักเรา เดี๋ยวกลางก่อนครับ นะครับกลางแล้วครับ ดูกันเลย นี่ครับ ผมว่ามันน่าจะติดปลานะครับ อย่างนี้ กุ้งไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะครับ ไปเลยครับ ไปแล้ว นี่ครับโดนหิน เอียงครับ แล้ว เดี๋ยวเชือกมัดครับ เชือกเรายาวมากนี่ มัดก่อนครับ เสร็จแล้วนะครับเนาะหลังนี้ครับมัดเชือกติดกับนี้นะครับ กิ่งไผ่มันห้อยลงมานะครับ ไปดูอีกหลังนึงครับ หลังนึงอยู่ตรงนี้ครับ โอ้โหจะล้มครับ ไปดักกลัวครับ รกนะครับนี่ นี่นะครับ มันเป็นแอ่งอย่างนี้ครับ ที่เราเคยมาดักเบ็ดหรือดักกุ้งอะไรนะครับ ก็ตรงนี้เลยครับ ดักไซก็ตรงนี้ครับ ผมจำได้ อีกครับอยู่ผมจะกางแล้วลงตรงนี้เลยนะครับ ครับกางแล้วครับ เดี๋ยวจะโยนลงไปครับ บึ้ม ลงไปครับ มันก็จะค่อยๆลงไปนะครับ อืมถึงพื้นแล้วครับ เดี๋ยวมัดก่อนครับ ครับกาดเสร็จแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้คนหากิน Video ทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ